ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมพร้อมพันธ์ กุลภาครับเจ้าของรายการที่นี่ศรีโคตบูรณ์ทางสทร7นครพนมนะครับ วันนี้จะนำเอาเรื่องราวที่ไม่สู้ดีมาเล่าสู่กันฟังครับเป็นเรื่องราวของปิตุฆาต คือลูกฆ่าพ่อ ที่บ้านกลางเมื่อวันที่31ตุลาคมที่ผ่านมาครับเวลาประมาณ 17 นาฬิกาครับพบค่ำ ลูกในชื่อว่านายวุฒิศักดิ์ ใจใสอายุ30กว่าปีละ31ปี กลับมาจากไปข้างนอกเขาบอกว่าไปทำนามาก็เป๊กเหล้ามาว่างั้นเถอะ พอกลับมาถึงบ้านเนี่ยมาเจอพ่อพ่อกำลัง คล้ายๆพ่อนี่ก็เมาเหมือนกันแหละ ถือเสียมด้ำ ลูกคิดว่าพ่อจะทำร้ายไม่ได้พูดอะไรครับเข้าไปทำร้ายเลยเพราะว่าเขาบอกว่าพ่อเนี่ยเคยทำร้ายเขาประจำ จนทำให้พ่อถึงแก่ความตายเป็นเรื่องที่เศร้า นี่ก็คือภาพที่น่าสลดใจครับท่านผู้ชมครับจากการที่ มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันในครอบครัวนะฮะสาเหตุก็มาจากเมาสุราครับทำให้นายเรืองรองใจใส อายุ 53 ปีนะครับต้องถูกลูกตัวเองลูกในไส้นะ ทำร้ายร่างกายด้วยเสียมนะครับ จนเสียชีวิตเนี่ยได้มีบรรดาญาติพี่น้องเนี่ยนะครับมาไว้อาลัยด้วยความเศร้าโศกเสียใจ และที่เห็นอยู่นะเวลานี้ก็คือนางมนใจใสนะครับซึ่งเป็นภรรยา ของผู้ตายคือภรรยาของนายเรืองรองเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะได้ถามดูว่า เหตุการณ์มันเป็นยังไงครับเพราะว่าเรื่องของครอบครัวปกติก็มีการทะเลาะเบาะแว้งอยู่เป็นเรื่องปกติธรรมดาแต่ถึงกับต้องฆ่าฟันรันแทงเป็นปิตุฆาตนี่ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มากครับในสังคมไทยของเราชื่ออย่างก็
นางใบมอนค่ะ
อายุกี่ปีละ
51ค่ะ
เราว่าให้ฟังเรื่องเหตุการณ์ก่อนเกิดเหตุมันเป็นยังไง
เกิดเหตุ นี่กะตั้งคนกะเป็นมาอยู่แต่เลยค่ะรถ มีอยู่ค่ะมือนี่ฮะมืออันที่เกิดเหตุเนี่ยนะตั้งคนกะลูกกะเมาพ่อกะเมากะมาปะทะกัน
พ่อนี่พ่อก็มักดื่มเหมือนกัน
ค่ะมี กะพ่อกะเป็นมาอยู่เลยค่ะมีเป็นแห้งค่ะค่ะ
บอก ลูกเด๋
มีอันญาติซอยดูแลมาตลอด
อ๋อ
บัดนี้หันบ่มีเพื่ออยู่เฮินค่ะบ่มีเพื่ออยู่พระเจ้าลงมานำกันสองคนพ่อลูกเนี่ยล่ะ
อ๋อ พ่อนี่มีโรคประจำตัวอย่างไรบ่
พ่อบอกค่ะ
ฮะ
พ่อบอก พ่อกะหูไม่ดีเนี่ยหูตึงนี่แหละค่ะ
โอ้โหตึง
ก็เพิ่นเป็นมากะหลายปีแต่แล้ว
อ๋อ
กะจะขายว่าสติไม่ดีเอาเลยล่ะค่ะลูกกับประสาทแบบนี้นะคะมันสติไม่ดีน้ำกันเลย
อ๋อพ่อ สติไม่ดีเท่าไหร่
ค่ะลูกค่ะลูกพ่อกับหูนักนี่แหละ
อ๋อ
ค่ะพ่อหูตึง
อ๋อ พอเป็นเหตุลูกเมามา อ๋อ
เอา
ครับโดยปกติพี่น้องชาวบ้านกลางนี่ครับเมื่อมีอะไรก็ต้องช่วยกันอยู่แล้วครับถึงไม่ว่าจะมีเหตุการณ์เศร้าโศกเสียใจอย่างนี้ครับ ก็ยังมีญาติพี่น้องครับมาให้กำลังใจในครอบครัวนะครับ นี่ก็จะหมายถึงการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขของชุมชนบ้านกลางแห่งนี้ สำหรับตัวผู้ต้องหาครับทางเจ้าหน้าที่สถานีตำรวจภูธรบ้านกลางนี่ได้ควบคุมตัวอยู่ที่สถานีตำรวจ ภูธรบ้านกลางแห่งนี้ครับ สำหรับพนักงานสอบสวนในคดีนี้คือทางท่านร้อยตำรวจเอกพนมพิลานะครับเดี๋ยวท่านจะได้เล่าให้ฟังว่าหลังจากการสอบสวนเบื้องต้นแล้วเนี่ย ในรูปคดีนี้เป็นยังไงครับ
ครับคือ เหตุการณ์นะครับเมื่อ วานวันที่ 31 ตุลาคม 2555 นะครับเวลา 17:30 น.นะครับได้รับแจ้งเหตุ ผู้ถูกทำร้ายเสียชีวิต นะครับที่บ้านเลขที่ 176 หมู่ 10 ตำบลบ้านกลางนะครับ อำเภอเมืองนครพนม ทางพนักงานสอบสวนเวร แล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้ออกไปตรวจที่เกิดเหตุพร้อมกับท่านผู้กำกับนะครับอนาวินผู้เงิน เมื่อไปที่เกิดเหตุพบ นาย เรืองรองนะครับใจใสอายุ ประมาณ
53
ครับประมาณ53 ปีนะครับถูกทำร้ายเสียชีวิตมีบาดแผลบริเวณใบหน้าแล้วก็ที่ท้ายทอยนะครับ ใกล้กับ ศพผู้ตายนะครับพบ ด้ามเสียมหัก1 อันแล้วก็พบปลายเสียมห่างจากศพก็ประมาณ1 เมตรนะครับ แล้วก็ที่ท้ายทอยนี่มีรอยถูกทำร้ายโดนเสียมนะครับ ทิ่มแทง มีบาดแผลหลายแห่งนะครับบริเวณท้ายทอยแล้วก็ที่ใบหน้า แล้วก็ ใกล้ที่เกิดเหตุนะครับพบบุตรชายของผู้ตายคือนายวุฒิศักดิ์ใจใสอายุประมาณ30 ปีนะครับ อยู่ ใกล้กับที่เกิดเหตุ แล้วก็มีญาติแจ้งว่านายวุฒิศักดิ์ใจใสนี่เป็นคนทำร้ายร่างกายบิดาจนเสียชีวิตนะครับเบื้องต้นก็ นะครับเกิดจาก เห็นว่าบุตรชายบอกว่ากลับมา จากไป หาเพื่อนนะครับแล้วก็อาจจะดื่มสุรามาแล้วก็บิดาก็ เห็นว่าลูกชายว่าดื่มสุรามาแล้วก็ ทาง บิดาเนี่ยถือ เสียมเข้ามากลัวว่าบิดาจะทำร้ายแล้วก็เกิดการทะเลาะกัน ทางบุตรชายก็แย่งเสียมมาแล้วก็ทำร้ายบิดาจนถึงแก่ความตายครับเบื้องต้นครับ
วุฒิศักดิ์ครับ
วุฒิศักดิ์นามสกุล
ใจใส
อายุเท่าไหร่แล้ว
31ครับ
มีลูกมีเมียหรือยัง ยัง ไหนเล่าให้ฟังว่าตอนที่เกิดเหตุที่ทะเลาะกับพ่อจนทำร้ายพ่อจนถึงความตายนี้มันเป็นยังไง
ไม่ได้พูดอะไรกันเลยสักคำ
ไม่ได้พูดเลย แล้วตัวเองคิดยังไงถึงไปทำร้ายพ่อ
นี่ผมกลัวแล้วครับ
ฮะ
คือผมกลัวแล้วก็จะโดนก่อน
โอ้เอาทำไมถึงคิดว่าพ่อจะต้องตี
ก็พ่อถือมาให้ตีครับ
ฮะ
ก็คือตีไม่โดนผมนะผม หลบแล้วก็แย่งมันมาได้
โอ้ พ่อนี่เมาไหม
เมาครับ
แล้วตัวเองเมาไหม
ครับ
เมาเหมือนกัน
ครับ
แสดงว่าชอบดื่มเหล้าทั้งพ่อทั้งลูกอะ
ผมนานผมค่อยดื่มครับ
นานค่อยดื่มเลย
มีค่าเกี่ยวข้าวทำข้าวครับ
โอ้เจ้าไปทำนามาบ่
เลิกกินมาได้2-3 วันแล้วก็ ผ่านมา พักมา2 วันแล้วก็มากินเมื่อวาน
ปกติมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกับพ่ออยู่ไหม
ไม่ค่อยทะเลาะครับ
อ๋อเหรอ
มีแต่ผมจะโดนด่าทุกวัน
ด่าเพราะอะไร
ไม่มันจะด่าว่า ลงไปก็ด่าพูดด่าก็ไม่ได้คุยกันครับ
โอ้
แล้วเครื่องนอน
และเมื่อ ทำร้ายพ่อถึงแก่ความตายแล้วตัวเองคิดยังไง ยังไงครับ
เสียใจ
เสียใจ ไม่น่าจะเกิดขึ้นอย่างนี้เลย
ครับ
รู้อยู่เนาะ เดี๋ยวผู้กองจะเอาเราออกไปสอบนะแล้วก็เดี๋ยวจะมีทนายมาร่วมสอบปากคำด้วยนะครับ เรารู้อยู่นะ รู้ว่าเราทำอะไรลงไป ยอมรับเนาะ
ครับ สำหรับเรื่องนี้ถ้าเรามาคิดว่าถ้าเกิดว่าไม่มีการดื่มเหล้าดื่มสุรานี้เหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นหรือไม่ เพราะว่าเนี่ยเท่าที่ ภรรยาของคนตายเล่าให้ฟังเนี่ยก็บอกว่าหัวตึง ผัวตัวเองหัวตึงทีนี้อาจจะคุยกับลูกไม่รู้เรื่องอะไรประมาณนี้ แล้วก็ตัวเองก็ดื่มเหล้ามาใหม่เหมือนกันลูกก็เมาพ่อก็เมา จึงมีเหตุการณ์ที่เศร้าสลดใจแบบนี้เกิดขึ้นเราช่วยกันคิดว่าเหล้าเป็นคุณหรือโทษต่อสังคมนี้ครับ